จากที่พูดมา 2-3 วันที่แล้วเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่ น่าจะสรุปได้คือว่า อะไรเกิดขึ้นกับเรานะ ก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเรา เกี่ยวข้องกับมันอย่างไร หรือว่าปฏิบัติต่อมันอย่างไร ความโกรธ เกิดขึ้นนะ อันนี้ไม่สำคัญเท่ากับว่าเรา รู้ทันความโกรธไหมหรือเห็นความโกรธหรือเปล่า มีทุกข์เกิดขึ้นนะ อันนั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า เรา รู้ทัน ความทุกข์นั้นไหมหรือว่าเห็นทุกข์นั้นหรือเปล่า ถ้าไม่รู้ทันไม่เห็นนะ ไอ้โกรธมันก็ กลายเป็นสิ่งที่เผาลนจิตใจเรา ทุกข์นั้นก็ท่วมทับ จิตใจเรา แต่ถ้าเราเกี่ยวข้องกับมัน อย่างถูกต้อง เห็นมัน รู้ทันมันนะ มันก็เป็น สักแต่ว่า อารมณ์ หรือธรรมชาติที่เกิดขึ้น ในทางตรงข้ามเนี่ยแม้มีความดีใจความปลาบปลื้ม เกิดขึ้น นะแต่ถ้า ไม่รู้ทันไม่เห็นมันนะ มัน ครอบงำใจ ก็อาจจะกลายเป็นหลง อาจจะกลายเป็นลืมตัวได้ ความพลั้งพลาดอุบัติเหตุนะที่เกิดขึ้นเพราะ ความ หลงไหลใน ความสุขความเพลิดเพลินยินดี อันนี้มันก็มีอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่เฉพาะ สิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจนะ สิ่งภายนอกที่เกิดขึ้นกับเรานะหรือว่า กระทบ สู่การรับรู้ของเราเนี่ยก็เหมือนกันนะ มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเรา เกี่ยวข้องกับมันอย่างไร รวมทั้งรู้สึกกับมันอย่างไรด้วย เคยไป สังเวชนียสถานหลายแห่งในอินเดียนะ โดยเฉพาะที่พุทธคยาเนี่ย เดี๋ยวนี้คน ไปกันเยอะมากนะ อันนี้พูดถึงช่วงก่อนโควิดนะ วันวันหนึ่งนี่คนก็ไปสักการะสังเวชนียสถานนี้ เป็นหมื่นได้ ใครที่ไปที่นั่นเพื่อ หาความสงบนี่อาจจะผิดหวังนะ ถ้าไป ตอนกลางวันเนี่ย หรือจริงๆทั้งวันเลยก็ว่าได้ ยกเว้นตอนค่ำนะซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ให้ ค้างแล้ว ผู้คนจากนานาชาตินี่ก็ไป สักการะ แต่ละประเทศนะแต่ละกลุ่มนี่ก็ เวลาไป เดินประทักษิณก็ สวดมนต์นะ ตามแบบ ของตัวหรือตามของนิกายตัว แต่ละกลุ่มนี้ก็จะสวดนะ เสียงดัง เพราะมีเครื่องขยายเสียงด้วยเพราะมากัน เป็นร้อยเนี่ย นอกจากจะจอแจแล้วนะเสียงก็ดัง เรียกว่าตลอดวันเลยก็ได้ แต่จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะ ไม่ได้ไปเดินแต่ว่านั่งทำสมาธิ หลับตาพริ้มแล้วก็ มีอาการที่สงบ อยู่รายรอบนั่งอยู่รายรอบนะ เจดีย์พุทธคยา ทั้งที่เสียงดังนะ ดังตลอด แต่ว่า คนเหล่านั้นนี่ก็ นั่งสงบ เหมือนกับว่า ไม่มีเสียงอะไรนะ อยู่รอบตัวเลย ทำไมเสียงดังอย่างนั้นนะแต่ว่าใจสงบได้นะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ยินนะ หลายคนก็คงได้ยินนะ เพราะว่าไม่ได้เป็นนักทำสมาธิที่ เชี่ยวชาญ แต่ว่าในใจก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญหงุดหงิดนะ จึงนั่งสงบอย่างนั้นได้ ทำไมเสียงดัง กระทบหูแต่ว่านะ สามารถนั่งสงบ นะไม่รู้สึกหงุดหงิดนะ อันนั้นเพราะว่า ใจเนี่ยนะ ยอมรับเสียงที่มากระทบ เพราะเห็นว่านะเป็น เสียงสวดมนต์นะที่ ประเสริฐนะเป็นเสียง สรรเสริญพระรัตนตรัย ล้วนแต่เป็นการเปล่งเสียงด้วยจิตที่เป็นกุศล ทั้งที่เสียงดังนะ แต่ว่า พอจิตนั้นรับรู้นะว่า เป็นเสียงที่ งดงามเป็นเสียงที่ประเสริฐ ก็ยอมรับได้ ไม่มีอาการ ต่อต้านผลักไส ใจก็เลยสงบ แต่ถ้าเสียงในระดับเดียวกันนะ เป็นเสียงอื่น อาจจะเป็นเช่นเป็นเสียงในตลาดสด เสียง รถขวักไขว่คน พลุกพล่านเนี่ย หรือสมมติว่าไปนั่งนะอยู่ ริมถนนเนี่ย แล้วเจอเสียงแบบเดียวกัน คือเสียงดังอย่างเดียวกันเนี่ย ถามว่าจะสงบไหม ก็คงจะไม่สงบนะเพราะว่า ใจไม่ยอมรับเสียงเหล่านั้นใจ นะ ผลักไสต่อต้านเสียงเหล่านั้น หรือว่าไม่ได้รู้สึกดีกับเสียงเหล่านั้น อย่าว่าแต่เสียง รถยนต์นะเสียงจอแจเลยนะ หรือเสียงในตลาดสดเนี่ย แม้แต่เป็นเสียง ที่มันน่าจะรื่นหูนะเช่นเสียงริงโทนเนี่ย เสียงโทรศัพท์เสียงเพลง บางทีไม่ได้ดังอะไรนะ แต่บังเอิญนะ มันมากระทบหูเราขณะที่เรากำลัง นั่งสมาธิกำลังฟังคำบรรยาย นะ เราจะรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจนะเกิดความทุกข์ขึ้นมาทันที เสียงเป็นเสียงไพเราะเสียงเพลงนะแต่ว่า ทำไมนะ เราจึงเกิดความทุกข์ขึ้นมาเกิดความหงุดหงิดขึ้นมา เพราะว่า ใจเนี่ยนะ ไม่ชอบเสียง ที่ว่าเพราะว่ามันดังผิดเวลา พอรู้สึกว่ามันเป็นเสียงที่ไม่สมควรดังในเวลานี้ในสถานที่นี้มันก็เกิดการ ผลักไส ใจไม่ยอมรับ ก็เลยเกิดความทุกข์ความหงุดหงิดขึ้นมา เสียงดัง นะ แต่ว่า ใจไม่ยอมรับ ใจผลักไสต่อต้านนี่ แม้จะเป็นเสียงเพลงเสียงไพเราะนะก็ เกิดความทุกข์ ในทางตรงข้ามไม่เป็นเสียงที่ระคายหูนะแต่ว่า ถ้าใจยอมรับได้นี่ มันก็ไม่ทุกข์นะ ยังมีฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยจะนั่งสมาธิทุกเช้าเลย แล้วก็นั่งแต่ละครั้งนี้ก็ นานนะ ครึ่งชั่วโมง40นาที และทุกครั้งก็ได้พบกับความสงบในจิตใจ แต่ว่าเช้าวันหนึ่งเนี่ยนะ นั่งไปได้สักพักเนี่ย มันก็มีเสียง จาก ตึกข้างเคียง ก็มีการก่อสร้าง ทีแรกก็ได้ยินเสียงค้อน เสียงค้อนนี่ยังไม่เท่าไหร่นะ ต่อมาในเสียงเลื่อยยนต์เสียงเลื่อยยนต์มันดัง พอมากระทบหูเขานี่ใจเขานี่กระเพื่อมเลย มีอาการความไม่พอใจ แต่ว่าเขามีสติทันนะ พอเห็นใจกระเพื่อมอ่ะ มันก็สงบ แต่แล้วก็กระเพื่อมขึ้นมาใหม่นะ เวลามีเสียงมากระทบ นะเป็นพักๆเนี่ย ใจเขากระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงเนี่ยอยู่ ระยะหนึ่งนะ เขาก็เลย นะ หันไปพิจารณาที่เสียง ที่มากระทบนะ ก็สังเกตนะ ว่าเสียงเลื่อยยนต์เนี่ยนะ บางทีมันก็สูงบางทีมันก็ต่ำ บางทีมันก็ ลากยาวบางทีก็กระชากกระชั้น นะ ก็พิจารณาไปสักพักก็รู้สึกมันเหมือนเสียงเพลงเลยนะ เสียงเพลงแบบประเภทพวกเฮฟวี่เนี่ย ทันทีที่เขารู้สึกว่ามันเป็นเสียงเพลงนะใจเขาสงบเลย เสียงก็ยังดังเหมือนเดิม แต่ว่าใจไม่กระเพื่อมแล้ว แถม เกิดความเพลินด้วยนะ กับเสียงเหล่านั้น แต่เขาก็รู้ตัวนะเอ้ยเพลินก็ไม่ดีนะเพลิน กับสิ่งใดมันก็ไม่ถูก ก็ให้ใจกลับมาเป็นปกติ มีบางช่วงนะเสียงมันขาดหายไป ใจเขายังนึกเลยอยากให้เสียงมันกลับมาใหม่ ทั้งที่นะทีแรกเนี่ย ไม่ชอบเลยหงุดหงิดกับเสียงแต่ตอนนี้ กลับเพลินหรือว่ากลับสงบ แม้ว่ามีเสียงนั้นมากระทบ เสียงก็ยังเหมือนเดิมนะแต่ว่าทำไม ใจเขาเนี่ย นะเปลี่ยนแปลงไปจากการกระเพื่อมเป็นความสงบ อันนี้เพราะ เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นเสียงรบกวน อีกต่อไปแล้วทีแรกเนี่ยมองว่าเป็นเสียงดังเสียงรบกวน เสียงระคายโสตประสาท ใจมันก็เลย ไม่ชอบใจก็เลยผลักไส พอผลักไสเขาก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้นมา แต่พอมองมันใหม่ว่ามันเป็นเสียงเพลงนะ ใจก็สงบเลย อันนี้สิ่งที่มากระทบเราเนี่ยมันไม่สำคัญเท่า มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเรา เกี่ยวข้องกับมันอย่างไร นะรู้สึกกับมันอย่างไรหรือปฏิบัติต่อมันอย่างไร ไม่ว่าจะเป็น อารมณ์ที่ รุ่มร้อน เป็นอกุศล เช่นความโกรธความกลัว หรือว่าความหงุดหงิด หรือว่าสิ่งภายนอกเช่นรูปรสกลิ่นเสียง นะสัมผัส นะที่มากระทบเนี่ย มันจะ ทำให้เราสุขหรือทุกข์เนี่ย มันอยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่สิ่งนั้นนะแต่มันอยู่ที่ว่าใจเรา ปฏิบัติกับสิ่งนั้นอย่างไร เช่นเราใจเรา รู้ทันมันแล้วก็รู้ซื่อๆรู้ด้วยความรู้สึกที่เป็นกลาง หรือว่ารู้สึกเฉยๆกับมัน ที่เฉยๆกับมันเพราะ เห็นว่านะ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีหรือร้ายในตัวมันเอง หรือเห็นว่ามันเป็นธรรมดา คนที่เจออะไรแล้วก็มองว่าเป็นธรรมดา นะ เขาจะยอมรับมันได้ง่าย เขาจะไม่ผลักไสมัน เพราะนั้นเขาก็ไม่ทุกข์เพราะสิ่งนั้น แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ในสายตาของคนอื่น คนอื่นทุกข์ กับสิ่งนั้นแต่ว่าเขาไม่ทุกข์ อย่างคนสองคนนั่งรถไปด้วยกัน ในกรุงเทพนะแต่ว่ารถมันติดมาก คนหนึ่งนี่หงุดหงิด แต่คนหนึ่งนี่ สบายสบาย ไม่ได้หงุดหงิดรำคาญอะไรเลย ทั้งที่ไปที่เดียวกันจุดหมายเดียวกัน ทำไมสองคนถึงรู้สึกต่างกันนะ เพราะคนหนึ่งยอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ แต่คนหนึ่งยอมรับได้ยอมรับมันเป็นธรรมดา กรุงเทพก็เป็นอย่างนี้แหละนะ รถติดเป็นของธรรมดา พอยอมรับได้ใจมันไม่ผลักไส จิตก็ไม่ได้หงุดหงิด เพราะนั้นก็เลยนะไม่ได้กระสับกระส่าย เหมือนกับเพื่อนอีกคนนะซึ่ง นั่งอยู่ในรถคันเดียวกัน ไม่ใช่แค่อารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจหรือว่าเสียงที่มากระทบนะ ความรู้สึกทางกาย เช่นความเจ็บความปวดก็เหมือนกันนะ คนเราส่วนใหญ่ในเวลาเจ็บปวด ปวดเมื่อยเนี่ย เขาไม่ได้ทุกข์ ที่กายเลยนะใจเขาก็ทุกข์ด้วย เพราะว่าใจมันผลักไส ใจมันไม่ชอบความปวดที่เกิดขึ้น แม้ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ทันทีที่เกิดอาการผลักไสนะไม่ยอมรับนะ มันก็ยิ่งเป็นทุกข์ ทั้งที่ อยากให้มันหาย ทั้งที่ไม่ชอบมันแต่ว่าจิตก็ไปจดจ่อกับมัน ก็ยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ ก็เรียกว่าทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ แต่คนบางคนนะ แม้จะปวดมากนะแต่ว่า เขายอมรับมันได้ อาจจะยอมรับเพราะว่ามีสติเห็นมัน นะ ไม่ผลักไสนะไม่กดข่มมัน แล้วก็ไม่ไปแบกไม่ไปยึดมันเอาไว้ เลยเป็นเพราะเห็นว่าเป็นธรรมดา ก็เลยยอมรับได้เหมือนกับเวลายุงกัดนะเวลามาทำวัดนะ มันธรรมดานะเพราะว่า มันก็เป็นอย่างนี้มาทุกวัน ก็ไม่หงุดหงิดนะ แต่ถ้ายอมรับมันไม่ได้มันก็หงุดหงิด อันนี้ความปวดความเมื่อยเนี่ย พอยอมรับมันได้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ารู้ว่า ผักสายมันบ่นหรือว่าบ่นโวยวายตีโพยเตยพายไม่มีประโยชน์ ก็แค่ดูมันเฉยๆแล้วยอมรับมัน มันก็ ไม่ทุกข์นะ กายจะยังปวดเมื่อยอยู่แต่ใจไม่ทุกข์ มีคนหนึ่งไป ภาวนา ที่สำนักแห่งหนึ่ง เวลาประมาณสัก7 วันได้ก็ไม่เคยภาวนานะ แต่ว่ามีเพื่อนชักชวน การทำกรรมฐานที่สำนักนั้นเนี่ยก็ต้องนั่งยาว วันหนึ่งติดต่อกัน หลายชั่วโมง เรียกว่าแทบไม่ได้เดินเลยไม่ได้ลุกเลยนั่งอย่างเดียว แค่วันแรก2 วันแรกนี่ก็ ทุกข์ทรมานมาก เพราะว่าไม่เคยนั่งนานอย่างนั้นแล้วก็ พอนั่งไปนานๆนี่ก็ปวดขาปวดข้อ วันที่3นี่อาการปวดนี่มันรุนแรงมาก จน รู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วแต่ก็พยายามกดข่มใจ ก็พยายามให้ความหวังกับตัวเองเดี๋ยวไม่อีกไม่นาน เดี๋ยวเขาก็พักแล้ว แต่รอแล้วรอเราก็ยังไม่มีสัญญาณพักสักที ความปวดทวีจนกระทั่งรู้สึกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจะตายให้ได้ เริ่ม นั่งนานกว่านี้ก็ตายแน่ใจมันครวญครางมันโวยวายมันกราดเกรี้ยว แต่มีจุดหนึ่งนะ อยู่ดีใจมันก็บอกว่าตายก็ตายวะ พอมันพูดอย่างเงี้ยปรากฏใจมันสงบเลย รู้สึกเบาเลย ความปวดทุเลาลงไปเยอะเลย ไอ้ที่ความปวดทุเลาเนี่ยไม่ใช่ว่าความปวดกายทุเลานะ มันเป็นความปวดใจที่ทุเลา ความทุกข์มันเบาบางลงเพราะอะไรเพราะยอมรับได้ คือทีแรกนี่มันไม่ไหวไม่ไหวแต่พอถึงจุดนึงตายก็ตายวะ ตอนนี้ ใจมันเลยพร้อมที่จะ ยอมรับความปวดต่อไปเพราะว่ายอมตายแล้ว จะเรียกว่าศิโรราบก็ได้นะ พอใจมันยอมนะ ไอ้ความปวดนี่มัน หายไปเยอะเลย มันไม่ใช่ความปวดกายที่หายไปความปวดใจหรือความทุกข์ใจที่หายเพราะยอมรับได้ และจริงพอยอมรับได้เนี่ยนะใจมันสบายพอใจสบายมันก็คงมีสารอะไร ที่หลั่งออกมานะช่วยทำให้ ความปวดกายความเมื่อยเนี่ยมันเบาบางไปด้วย เพราะมันก็มีสารหลายตัวนะที่เกิดขึ้นเวลาใจเราสบาย โดพามีนเซโรโทนินเอนโดฟินพวกนี้ การที่ใจเราเนี่ยนะ ถ้ารู้สึกยอมรับนะกับสิ่งใดได้แม้มันจะเป็นสิ่งที่หยาบสิ่งที่แสบสิ่งที่ รุ่มร้อน แต่ว่า ใจเราไม่ทุกข์แล้ว เพราะที่จริงความทุกข์มันเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสิ่งนั้นมากระทบมากเท่ากับการที่เรา เกี่ยวข้องกับมันไม่ถูกเช่นไปผลักไสมัน เสียงจะเบาแค่ไหนหรือจะไพเราะอย่างไรถ้าใจมันผลักไส เพราะไม่ชอบเพราะเห็นว่าไม่ถูกไม่ควรผิดกาลเทศะ มันจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาทันที แต่ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่แสบหยาบแต่ถ้าใจยอมรับได้ หรือเกี่ยวข้องกับมัน นะ อย่างถูกต้องนะ ซึ่งทำให้ไม่ไปผลักไสมันนะ ไม่ไปกดข่มมัน ไม่ไปต่อสู้รมรันพันตูกับมันใจก็สงบ จริงๆแล้วความทุกข์ใจเนี่ยมันเกิด จาก จิตที่มันดิ้นนะไม่ได้อยู่ที่ว่าอะไรมากระทบ แต่ว่าอยู่ที่ว่าใจเรามันดิ้นหรือเปล่า ดิ้นมันมีดิ้นสองอย่างนะดิ้นเพราะอยากได้ กับดิ้นเพราะอยากผลัก คนที่ ได้กลิ่นอาหารหรือได้เห็นของดีๆอยากได้อยากเสพ เท่านี้ก็ทุกข์แล้วแม้ว่าสิ่งที่มากระทบเนี่ยมันจะเป็นของดีเป็นกลิ่นหอมของอาหาร หรือว่า วัตถุสิ่งของที่สวยงาม แต่ทันทีที่อยากได้นี่มันทุกข์เลยเพราะมันดิ้นจะเอา ในทางตรงข้ามนะแม้เป็นสิ่งที่แย่ๆนะ มากระทบแต่จิตไม่ดิ้นนะจิตยอมรับได้ ยอมรับได้เพราะวางใจเป็นกลางก็ดี เพราะรู้ทันมันก็ดี หรือว่าเพราะ เห็นว่ามันเป็น สิ่งที่ดีก็แล้วแต่ หรือมองว่าเป็นธรรมดา ใจก็ สงบเลย ใจไม่ทุกข์ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะทุกวันนี้คนเรา มีความทุกข์ใจ เพราะ เมื่อมีอะไรมากระทบ โดยเฉพาะสิ่งที่ ไม่น่ายินดี เช่นความปวดความเมื่อยหรือว่าความเจ็บป่วยอย่างเช่น ตอนนี้ หลายคนก็ป่วยเพราะโรคโควิด กายมันก็ทุกข์อยู่แล้วเนี่ยใจก็ยิ่งทุกข์นะ เพราะว่าใจนี้ไม่ยอมรับ ใจนี้ผลักไส ก็เป็นธรรมดาที่จะบ่นโวยวายตีโพยตีพายว่าทำไมถึงเป็นฉัน ใครเอา โรคนี้มาให้ฉัน บางทีก็โทษคนนั้นคนนี้ แต่ยิ่งใจโวยวายตีโพยตีพายไม่ยอมรับ ผลักไสมันเท่าไหร่เนี่ย มันก็ยิ่งสร้างความทุกข์ให้กับจิตใจแล้วก็ไปซ้ำเติมกายให้หนัก แต่ถ้าว่าใจนี่ยอมรับได้ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว บ่นโวยวายตีโพยตีพายก็ โวยวายตีโพยตีพายไปมันก็มีแต่ จะซ้ำเติมตัวเอง ยอมรับมันซะ แล้วก็ พยายามอยู่กับมัน นะ ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ มันก็ช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจได้ แล้วก็ใจที่สงบมันก็อาจจะช่วยฉุดกายให้ดีขึ้น นะหรือฟื้นตัวได้ไวขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะท่าทีของเราต่อสิ่งต่างๆที่มากระทบนี้ก็สำคัญมาก จะไปให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้มากเท่ากับ ปฏิกิริยาของใจหรือว่าการเกี่ยวข้องของใจ หรือการที่ใจไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้น ถ้าวางใจถูกนะ เป็นยอมรับได้นะไม่ผลักไส มันก็จะช่วยลดความทุกข์ที่ใจไปได้เยอะเลย และจะได้พบความสงบ ท่ามกลาง สิ่งมากมาย ที่มารุมล้อมกระทบก็ได้